ออกเลย
โอ้ไม่เข้าใจแฟชั่นเลย เขาไปซื้อเองค่ะ ชุดนั้น
จริงเหรอ
กัสเปาเลยนะแหมไม่เข้าใจแฟชั่นเลยเห็นไหม จะไปบอกว่าชุดทหารไม่ได้นะ
ต้องโทษสายซูม
ถ้าวันนั้นน่ะ เดินลงรถน่ะ มือนั่นบังเอิญมันเป็นงานนั่นอันนี้บองานงานอยุคเคยลำปางบอทหารใส่สุดแบบนี้นะใส่สุดไล่นี่แหละมายืนเป็นกาดอายุใครว่าจวงมึงจะให้พองลงรถเด้อ <laughs> เลือกกันเลยวะไม่อยู่แล้วบอลงมือนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเว่านี่ก่อน
เนี่ย
ไม่ แต่ก่อนบอยอ่าพี่บอยกับแอนก็จะเป็นคนกินเหมือนเหมือนกันอะไรเหมือนเหมือนกันนะคะนี่เป็นบอกนะเออ เดี๋ยวนี้เขาเขาถามมาตัวเองกินอันนี้ไหมไม่เขาไม่ชอบอะ
แต่เก่าเนาะ
ผลไม้มันก็ตามฤดูกาลเนาะจังสิเหรอฮะลังยางกับ
อื่นอื่น
เจ้าบ่มักกินส้ม
อื่นอื่นๆนี่กันกันเฮามักหยังนี่เดี๋ยวนี้เราสิบ่มัก
อืมแม่ข่อยข่อยเป็นคนมากินส้ม ข่อยเป็นคนมากินส้มเลย
บ่คือตะกี้เด้
เดี๋ยวอีกจักหน่อยเจ้าสิบ่อยาก
ตะกี้เฮามักหยังนี่เราโอ้หนูก็ชอบเหมือนกันนะพี่เอียงเอาเบิ่ง
แม่อย่าหัว
เบิ่งเอียงเอาเบิ่ง
เนี่ยมันเคยเบาจะเบาได้หรอ
อุ้ม
เออ
บ่อุ้ม
เออเอาแล้ว
รถรถบ่มีก็อุ้ม
ที่แรกๆรถบ่มีก็อุ้มกูข้ามถนน
ก็ยังสวยแหละ
มาเอาบัดบัดเดี๋ยวนี้มึงย่างจังไหนยังไงมา
ยังแมงเลย
เออเดี๋ยวคือกันเลย
เราสิมักเป็นย้ำแบบแต่ความหิวเขาแต่ว่า แต่ว่าบ่บอกว่าหิวแม่เรามาถามเขาว่าเจ้าของหิวเขาบ่ก็บ่เขาไม่ได้หิว แต่ว่าเจ้าของแบบ
หิว
หิวแล้วก็แบบ
อยากได้แบบ
เริ่มซุนละ
เออแล้วก็ซูนแล้วก็แบบเอ้าอีหยัง
คือไป เขาก็ต้องกินน้ำกัน
คือสิแบบ เราคือมาบอกดีๆว่าหิวเขาว
คือว่า คือบอกว่าตัวเองเขาหิวข้าวพาเขาไปกินข้าวคือบอกว่าสิเนาะ
เอ อ
ไปถามเฮาเฮาบ่อยากเขาก็ตอบว่าบ่อยากแล้วติโอ้บัดใดเป็นคือกันอยู่บัดใดกัน
เมื่อนี้อยากกินข้าวหรืออยากนอนแม่ไปกินข้าวไปกินตำบักหุ่งแบบคืออารมณ์คนฟิวอยากนอนแม่เราก็หิวบักคักเลยดิเขามาว่างลงซาวใส่
เอาใจ
อารมณ์เสียเลยบ่แซ่บสมหน่อไม้ดองสมหน่อไม้
เป็นอย่างค่ะ เอาอ่ะมันแสบ
หิวคักๆ
อุตส่าห์บ่มาฟิวเจอร์เด้นี่ เจอร้านนี่เคยกินแล้วมันแซ่บ
แต่ว่ามันหน่วยใหญ่เนาะ
อันนี้กระสมได้นี่ซอกินบ่ได้ได้นี่ เอามาแม่สิชิมให้เบิ่งแม่มักกินส้ม
มันไม่
อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาให้ซิมนี่ถุงนี่นี่
โอ้
เอาไว้มื้ออื่น
หวานรอบเพราะว่า เหี่ยวจนหยังแล้วเจ้ากระเดย
ลิ้นจี้บ่น่ะ
ลิ้นจีป่า
แกแก่ให้หนูลองชิมแล้วแต่หนูไม่กิน
แม่อยู่เงี้ยนเฮากับมีต้นลิ้นจี่แมันบ่เป็นหมากใบจากหมาก
เอานี่ไปหอยไหม
เป็นแล้วจ้ะ
เอานี่ไปหอย
ไปมัดใส่ดิ
เอานี่ไปมัดใส่คือบอกลำไยแหม่ตะกี้อยากกินหลายแหม่ต้นต้นบอกลำไยเนาะ
เอาคือบ่ปนมากินมันจะบ่แห้งก่อนเดี๋ยว
จังสี่ก็บ่กินเด้ถ้าลางคนซื้อสตรอเบอรี่มาฝากแพงๆสิก็บ่กินเด้
โอ้ยแฟนคลับเลยสิบ่ซื้อมาอีก
กินบ่เป็น เอาซื้อมาโลดจ้า มีคนกินอยู่
ให้แม่ยายสวยไปขายก็ได้ตัว
โอ้มันสิมาอุ้ย
ร้านร้านขายของฝากเต็มอยู่เนี้ยเนี่ยเปิดเปิดร้านขายของฝากไหมมีทุกอย่าง
ถ้ามาว่านยามมื้อเช้าเนี่ยเห็นแม่แตนเอาขนมปี๊บเมื่อสองปี๊บคุณน่ะ
ขนมผลไม้ กระเป๋าสอกกระเป๋าสารมูนี่แฟนเขาเอามาฝากไหมขายต่อ
ปีนั้น ปีนั้นมีแตนขายข้าวสารจนในใส่ท้อง ปีนี้ก็สิได้ขายในมันหลาย
เอาเขาที่นึงไปขายไปซื้อเขาลงสีหน่อยมาก
เอาที่หนึ่งเอายกเอาที่หนึ่งเอายกไปเงี้ยนไงก่อน
เออนั่นแหละ
เอาเขาปนไปทั้งพวก
ประเทศงานกันเป็นระบบเป็นทีมตัวเนี่ย
เออ ก็ว่าอยู่เอาเจ้าภาพมาให้คือเป็นเขาที่หนึ่งอย่างดี
เอาปีน่ะเนาะได้หน่อไม้หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มบักหลายอันดี
มันลืม
มันพอดีเลยพอมันบ่หวาน
ก็ยังอันได้เก็บไปกินบักโดน
มันพอดีอยู่มันบ่หวาน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ของหวาน